ครับผมก็กราบสวัสดีนานามิรักนักตกปลาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับอันไทบ้านFISHING ครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่หมายธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เป็นลำห้วยครับผม ภาพหมายครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแค่ลงเบ็ดนะครับ ไงก็ขอขอบคุณนานาที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ที่เข้ามารับชมด้วยครับ เดี๋ยวยังไงเราไปลงเบ็ดแล้วก็ลุ้นกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับผมนานาตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ วันนี้ผมก็มาแค่ ห้าคันนะครับ ผมก็จะตกเป็นไส้เดือนคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับคันนี้ครับที่ผมตกเป็นไส้เดือนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเหยื่อหน้าดินละหมดครับเหยื่อขนมปังครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ โอเคครับ ครับผมแล้วนะตอนนี้ก็เงียบนะครับก็ ตั้งแต่ลงเบ็ดไปก็ตอดแค่ทีเดียวครับตอนนี้ก็นั่งมาประมาณ ชั่วโมงจะสองชั่วโมงแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับไปตกบนฝายนะครับ ขออนุญาตเก็บของนะครับโอเคครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึง ไม้ข้างบนฝายแล้วครับเนี่ยก็มีนานาตกอยู่ด้วยครับท่านหนึ่ง เหนื่อยนะครับเพิ่งขนของมาครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนนะครับ โอเคครับ นะครับหมายครับ เมื่อกี้ไปตกข้างล่างนู่นนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตกขึ้นไปข้างบนนู่นครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผมนะนะตอนนี้ก็ เงียบมากเลยครับ เงียบจริงๆครับสงสัยจะไม่ได้ตัวนะครับวันนี้ ยังไงเราก็ลุ้นกันต่อไปครับ โอเคครับ แล้วครับปลากระทิงครับผม ไซส์สวยๆครับ ปลากระทิงนี่ มาจากไหนมาจักนี่ ครับผมนานๆระหว่างกำลังจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับเมื่อกี้ก็ ปลากระทิงนะครับกินครับเหยื่อไส้เดือน ได้มาตัวหนึ่งครับแต่ว่าผมก็ให้น้าเข้าไปแล้วครับ ทางนี้ก็เงียบครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของกลับบ้านดีกว่าครับ โอเคครับ นะนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังจะกลับนะครับ ผมก็เจอของ ของดีนะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อยู่ทางนู้นครับ นี่ครับ ของดีครับนะนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นของธรรมชาตินะครับเนี่ย นี่ครับ เพียบเลยครับ ก็เป็นของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บกลับบ้านไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ เก็บกลับบ้านไปไว้รับประทานครับ ไม่ได้ขโมยนะครับนี่อยู่ที่ห้วยครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่ก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับ คือบวบนะครับอันนี้คือบวบ นี่ครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็เก็บรวบรวมกันมาไว้นี่แล้วนะครับ เยอะมากเลยครับเนี่ย เยอะจริงๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้รถนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เต็มกล่องเลยนะครับ เยอะมากเลยครับ ของธรรมชาตินะครับเนี่ย โอเคครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ทีมงานไทบ้าน FISHING นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ